เอาล่ะมาต่ออีกครั้ง เมื่อกี้คลิปไม่มีสัตว์โอเค
นี่แกอ่านอยู่ป่ะเนี่ย
อัดอยู่ดิ
เหรอ
โอเค มันให้วาดอะไรนะ draw some wings อ๋อ ปีก โทษทีว่าเราเป็นพวกชอบวาดปีกด้วย
เราทำ speed paint ไปแล้วนะ
ฮะ
speed paint ไปแล้วไปดูวิธีทำ
เหรอ
ต้องใช้โปรแกรมที่แกมีอ่ะที่แกตัดต่อ AMD อะไรนั่นน่ะ
ในที่สุด เออปีกหักเออโอโกกานาตาตาชิเตโตโซมกะชิคุ Oh no เออเออเออขอเวลาแป๊บ
เข้าใจ
Quick please back button but อ่านออกถูกว่า on your bar so we won't have to see the this the back button เออเอ้ย กดผิดซวยเลย เริ่มใหม่เลยเออ no
แก
เออ กูกดถูกแล้วนี่หว่า
ที่อะไรอ่ะ
<laughs> ไอเราก็นึกว่าตัวเองกดผิด
ว่าแกไปเดาเอาอ่ะตอนแรกอ่ะ
เปล่าเขาไม่ได้เดาเขาดูจากคลิปแล้วเขามาเล่นอีกทีหนึ่งเออ
เออ
งั้นก็ไงก็ขอบคุณที่รับชม EP 2 part 2ด้วยนะ เอองั้นขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ